กราบสวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านนะครับที่มารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ของผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่อง Pookan Tak นะฮะวันนี้เราก็ได้มีโอกาสในส่วนของของวินเทจนะครับยุค เก้าสิบ นะครับที่เราได้หามานะครับผมวันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะครับของแต่ละชิ้นว่า ถ้าคุณเกิดในช่วงยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะครับคุณจะต้องเคย กินแน่นอนครับกับขนมเหล่านี้นะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมา เริ่มจากขนมที่ทุกคนจะต้องรู้จักครับในชิ้นแรกนะครับคือตัวนี้นะครับผม นั่นคือ บุหรี่แมวดำนั่นเองครับผมหรือเป็นหมากฝรั่งแมวดำนะครับเป็นหมากฝรั่งมิ้นท์หรือเปล่าครับหมากฝรั่งรสชาติมิ้นท์นะฮะไอแมวดำนี้ ถ้าเมื่อก่อนผู้ชายนะครับหรือเด็กผู้หญิงก็ตามที่ที่ จะต้องมีการเลียนแบบอยากดูบุหรี่เมื่อก่อนเด็กน้อยอ่ะ จะต้องจะต้องซื้อนี้มาแน่นอนนะครับทำมาเป็นเลียนแบบผู้ใหญ่เมื่อก่อนนะ แต่เมื่อก่อนรู้สึกมันจะเป็นสีขาวใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยอันนี้มันเป็นแค่กระดาษนี่กระดาษ
เหมือนเหมือนช็อกเลย <laughs> เอออย่างนี้มาทำเหมือนเหมือนทำไมไม่สีเหมือนช็อกเลยอะ
ใช่เหรอ อ่าครูวันเพ็ญเขียนนะผมครูวันเพ็ญเขียน ใครที่โดนเคยโดนอาจารย์เอาชอล์กปาหัวจะรู้เลยจะรู้นะครับดีครับ ในส่วนของสีชอล์ก แป๊บนึงนะแกะไงวะ อันนี้เขาให้กินเลยใช่ไหมหรือให้แกะ นี่ครับผมพอเราแกะกระดาษมาได้ปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะโหมันมีหลายชั้นมาก ตอนแรกผมก็คิดว่าเขาเปลี่ยนใหม่แบบแพ็กเกจใหม่ เป็นแบบสีหลายหลายสีไม่ใช่ครับเป็นกระดาษห่อ ขออนุญาตแกะสักครู่นะฮะ อือหือ นี่ครับ มาแล้วครับสำหรับ ขนมบุหรี่นะครับหรือหมากฝรั่งนั่นเองเมื่อก่อนถ้าใครดูดแล้วจะเป็นอย่างนี้
เด็กเธอหมอยเหรอ
สมัยเด็กเฮียหมอยอะอยากจะมีบุหรี่ดูดแต่ไม่กล้านะครับเป็นกลัวพ่อแม่อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวต้องกินอย่างนี้ มีความ ก็ยังมีความเหมือนเดิมอยู่นะ เสือเหนียวอยู่นะ
รสชาติเป็นยังไง
เป็นรสมิ้นท์อ่ะ
อ่า
กินแล้วรู้คิดถึงตอนสมัยเด็กๆเลย
อืม อืมแล้วมิ้น
อืม นึกถึงสมัยตอนประมาณแปดขวบอ่ะ
แต่รสชาติมันโอเคนะ
อืม หรือว่ายังเป็น ตำนานอยู่นะครับแล้วก็ยังอร่อยอยู่ หากินได้ครับช่วงนี้ทุกวันยังยังก็ยังถือว่ายังหาหายังหาได้อยู่นะช่วงนี้ ถ้าใครมีโอกาส ดูในเน็ตหรือว่า น้ำลายกระเด็นหรือว่า เดินตลาดวินเทจก็อาจจะมีนะฮะ มาครับ ต่อไปมาอยู่ในชิ้นที่สองนะครับผม signature อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นตำนานของเราคือ เจ้ายิ้มยิ้มครับผม หรือขนม หรือตัวขนมปังจิ้มเอ่อครีมโกโก้นะครับ
เหมือนคิทแคทปะ
คล้ายคิวคัทเป็นอย่างเงี้ย เมื่อก่อนใครไม่เคยกินนะโคตรพลาดบอกเลยว่าต้องกินทุกคนนะต้องเคยกินจริงเด็กยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์อะ
อืม ช็อกโกแลตต้องเอานิ้วปาดอ่ะ
ปากไม่ก็เอาลิ้นเลียแหละ
<laughs>
ลิ้นเลียในรูอะ ถ้าเป็นผมผมเลียเลยผมไม่เอาปากหรอก แต่ผมบอกเลยว่าไอ้ขนมเนี่ย มันเป็นอะไรที่ต้องลองอ่ะจริงๆนะสักครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วเด็กมันจะปากต่อปากแล้วว่าอันนี้อร่อยอร่อยอร่อยก็หาซื้อกัน แล้วแม่งหมดโคตรเร็วอ่ะบอกเลย ไปช้าคือหมด เอานี้เจาะไปเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยแกะอ่ะผมเอานี้เจาะไงวะเจาะเงี้ย ลืมไปวิธีจะวิธีแกะเมื่อก่อนมันทำยังไง จะเจาะไปนะครับ นี่ ตอนเด็กเป็นไงตอนโตเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ นี่นะฮะ เป็นอย่างนี้ เป็นหนึ่งแล้วตอนกินนะครับเราก็ต้องจะเอาเนี่ยมาจิ้มนะฮะ จิ้มแล้วก็คนนะครับผม บอกเลย
ยังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม แต่ขนมสมัยนี้มันเขาทำมาดีไง มันก็ทำให้ รสชาติแบบนี้ที่เมื่อก่อนที่เราคิดว่าแม่งโคตรอร่อยอ่ะ เมื่อเทียบกับขนมสมัยนี้มันก็ยังอร่อยอยู่อะ ก็ยังถือว่า เมื่อก่อนเราเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้กินขนมที่มันแบบดีๆอะไรบ้างมายนะมีตัวเลือกน้อยแต่ถามว่า ตำนานคือตำนานอ่ะก็ยังอร่อยอยู่ อืม กินแล้วนึกถึงสมัยก่อนนะ ขอคิดนึง
น่าจะอร่อยจริง
อืม ฟังจากเสียงปากเสียง แข็งแค่ไหนถามใจเธอดูดังปัก อือหือ ฟันแทบหัก อือ กินจนหมดจนต้องเอาลิ้นเอาลิ้นปาดอะบอกเลย เอาลิ้นเจาะ มาครับ กินต่อมา ต้องให้เจ้าตัวนี้เลยครับหนมตู้ปลาครับหนมหินหนมหิน ผมเชื่อว่า หลายๆคนต้องเคยต้องต้องเคยกินนะถ้าเกิดผ่านอะขนมหินอะ ซื้อมาจะต้องเอ่อ เหมือนกับว่า แอบไปใต้เก๊ะวะใต้เก๊ะนักเรียนอะ
ใช่
อืมแล้วก็แอบกินในชั่วโมงเรียนบ้างอะไรบ้างนะ
แล้วในเซเว่นจะมีหลายยี่ห้อมากเมื่อก่อนอ่ะ
เซเว่นมีเหรอ
มี
ลองกินขนมตู้ปลาก่อนข้างในเป็นรส ช็อกโกแลต นี่ นี่นี่ครับมันจะเป็นขนมแบบแบบแบบตู้ปลาขนมหินนะ ผมชอบเรียกขนมหินแต่ว่าข้างในเป็นรสช็อกโกแลตครับผม อืม ความอร่อยเอาไปสิบครับบอกเลยเนี้ย อืม อืออันนี้ต้องลองครับอร่อยจริง ห้าบาทเนี้ยเราต้องเราเราต้องบริหารเงินนะกว่าจะได้กินขนมแต่ละชิ้นนะ มาครับ ชิ้นต่อมาคือ ไอติม เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะเราก็อยากจะเป็นพ่อค้าไอติมใช่ปะ เราก็จะเลียนแบบคนขายไอติมอ่ะเวลาแบบทำไอติมโคนให้เรากินอ่ะ เราก็จะซื้อนี่มาครับผมไอขนม ตัว คิตตี้บอยนะฮะผม เป็นเหมือนมูสครีมอ่ะเป็นกลวยใช่ปะมีกลวยข้างในแล้วก็จะมีแบบเป็น เป็นไส้ไส้ไอติม มาดูครับ นี่ฮะเขาก็จะมีกลวยให้มีกลวยมาให้อันนึงแล้วก็มี ตัวไส้นะครับมาให้เรากิน เดี๋ยวผมลองแกะก่อน เฮ้ยมีหลายอันด้วยนี่ฮะ เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจาะก่อน อึ๊บ เมื่อก่อนนะใครเคยกินนะจะได้รู้ครับว่าการเป็นพ่อค้าไอติมอ่ะการเลียนแบบพ่อค้าไอติมอ่ะมันเป็นยังไง นอกจากที่เราจะเลียนแบบพ่อค้าไอติมสมัยก่อนแล้ว เมื่อก่อนใครเคยใครเคยเลียนแบบบางบ้างแบบขายโรตีอ่ะ นี่นะฮะ ต้องลองกินดู ว่าจะอร่อยเหมือนเดิมไหม อืม
เป็นไง
เคยแปรงฟันตอนเด็กปะอนุบาลอ่ะ
<laughs> เคยกินเข้าไปด้วย
ยาสีฟัน
ยาสีฟันตอนเด็กอ่ะเคยกินไหม
รสชาติยาสีฟันเลยแล้วแม่งโคตรอร่อยอ่ะบอกเลย อืม น่าอร่อยอยู่ครับตัวนี้ ไอติมนะ ต่อมานะครับเราก็จะมาโดนที่ตัว นี้ครับ ตัวเจนรี่เจนรี่ผลไม้นะมันจะมีหลาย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 รส ผมลองแกะก่อนนะ
มันน่าจะเคลือบน้ำตาลนะ
อันนี้ก็ไม่ได้กินนานแล้ว
ใช่
บอกเลยว่าอร่อยอย่างแรง นี่นะฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเคลือบๆอย่างนี้ ตกเยอะ อ้าวมีแต่น้ำตาลมา มันมีค่อนข้างหลายสีครับนี่ฮะ เดี๋ยวลองกินสีเนี่ย อืม อร่อย แอปเปิ้ล สีเขียวลองกินดู
อืม แข็งเนาะ
มีมะนาวด้วยเลย อือหือ
ถามว่าเยลลี่เยลลี่สมัยนี้กับสมัยก่อน สมัยนี้ดีกว่าเยอะ
อืม แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อย
ตอนเด็กอร่อยมากเพราะว่าแล้วมันก็ถูกด้วย
ใช่ แล้วก็ ถ้าให้ถามว่า มันอร่อยไหมมันกินได้ก็ยังกินได้อยู่นะรสชาติอย่างเงี้ย รสผลไม้อะ แต่ข้าบ้าน มันจะหวานปิ๊ก ถ้าฟันผุต้องไม่ต้องแปลกใจนะครับบอกเลย ต่อไปคือชิ้นนี้ครับ ไข่เหี้ยนั่นเอง หรือไข่ทุกกงไข่ตุ๊กแกไข่อะไรก็แล้วแต่ฮะ แต่หลายคนเรียกว่าไข่เหี้ยแต่ไม่รู้ว่าว่าทำไมฮะ ไม่ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้กินนานแล้วจำไม่ได้แล้วว่าเป็นยังไงอันนี้อันนี้พูดจริงเลยอยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติเป็นไงเนี่ย หน้าตาเป็นประมาณเนี้ยเหมือนไข่อ่ะ อ๋อ
มันคือมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยไม่เหมือนไข่ว่ะ
เออ
ต้องอมนะกลับไปได้เป็นมันเป็นลูกเหมือนลูกอมอ่ะ ความมันความดีอ่ะ อืม
มันข้างในมันเป็นไง
รสส้ม สีมันมันเป็นรสส้มอ่ะ กินแล้วคิดถึงวันวานนะฮะตรงนี้ มา ต่อไปเราจะมารีวิวตัว นมอัดเม็ดนะครับผม
ตัวนี้ขายดีมาก
มันเป็น อะไรที่เพลินอ่ะ ปกติเขาจะแบบขายเป็นแบบเป็นแบ่งนี้ปะ แบ่งแบ่งแถวอ่ะ
อืม แล้วก็เม็ดละบาทหรือสองเม็ดบาทเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
นานแล้วไงขายในสหกรณ์โรงเรียนนะเมื่อก่อนนะ
อืม
มันจะมีสองรสนะรสเนี่ยอย่างเงี้ย บางทีเขาก็ขายที่ขายอาราบาทปะหรือขายอารา
เมื่อก่อนมันมีรสนมรส
อืม
ช็อกโกแลตแล้วก็รสสตรอเบอรี่
อืมเหมือนนมโรงเรียนเลยนะ
อืม
ลองกินหรือไม่กินนะนี่นะครับ เหมือนยาเลยครับ อืม รสนม ก็จะอร่อยเหมือนเดิม ไม่มาลองกินรส ช็อกโกแลตกัน แม่งแตกในเลยว่ะ
อืม
อืม ก็ยังเหมือนเดิมนะ ยังอร่อยเหมือนเดิม อีกรอบนึงนะครับ เนี่ย รสช็อกโกแลตนะในนม อืม อืม ยังมีความอร่อยเหมือนเดิมนะครับผม ขนมต้น ยุคปีแปดศูนย์เก้าศูนย์ แต่ถ้าให้กินหมดเนี่ยไม่ต้องบอกเลยไม่ต้องพูดถึงนะ
เบาหวาน
เบาหวานถามหาแน่นอนครับผม มาครับต่อไปเราจะมารีวิวตัว นี่นะครับผม signature ผมว่าทุกคนก็ต้องหลายๆคนต้องเคยได้กินต้องได้เคยกินอ่ะ มันคือขนมเหรียญบาทปะหรือขนมอะไร
อืม
เราจะชอบเอาเอามานับมานับอันอ่ะเป็นแบบนับชิ้นอ่ะเป็นเหรียญบาทอ่ะเหมือนเหรียญบาทอ่ะ
อันนี้ตอนเด็กเขาก็ไม่ค่อยชอบ
ทำไม
แต่เพื่อนชอบมาก
เขาชอบนะ มันเหมือนแบบ กุนเชียงปะหรืออะไรอ่ะเนี่ยขนมมันเป็นอย่างเงี้ย เหรียญบาทอ่ะ
เมื่อก่อนมันจะเป็นแผ่นๆเลยนะอย่างนี้ยังเป็นแผ่นอยู่ไหมอ่ะไม่เป็นแล้วมันเหนียวแล้วใช่ไหม
อืม รสชาติตอบไม่ถูกอ่ะ อืมมันเป็น
ยังเหมือนเดิมไหม
จำไม่ได้แล้วไงว่ารสชาติเป็นเดิมเมื่อก่อนเป็นยังไง
อืม
มันก็คล้ายๆเดิมนะ อืม ขนมเหรียญบาทนะฮะ อืม แต่ความจริงมันไม่ได้ชื่อเหรียญบาทนะ มันชื่อกู๊ดดี้ ผมก็ไม่เคยเรียกหรอกว่ากู๊ดดี้ผมเรียกว่าขนมไอ้ขนมขนมเย็น หรือหลายคนเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมตัวขนมนี้ มันเป็นมันเป็นรสชาติบ๊วยไปเถอะ ออกออกไปบ๊วยอ่ะเหมือนบ๊วย มา ต่อไป เราจะมารีวิวบ๊วยจริงๆนะครับ อันนี้จะแก่ขึ้นมาหน่อย ถ้าแบบเด็กๆเขาคงไม่ค่อยซื้อหรอก
เขาซื้อ
ด้วยเหรอ
อืมเขาชอบซื้อ
แสดงว่าแก่แล้วเราอะ ถ้าผมผมไม่ซื้อนะจริงๆ เพราะว่าผมไม่รู้ไม่รู้สึกเหมือนขนมมันเหมือนยามากกว่า บ๊วยอ่ะ นี่นะครับ รสชาติเป็นอย่างนี้นะ รูปหัวใจ อืม บ๊วยจ๋าเลยอะ
ก็มันเป็นรสบ๊วย
อืม แอบเค็มๆแอบบ๊วยๆ อ่าอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงนะ นี่นะ มันเป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ย อืม กินมาแรกมันจะหวานหวานแต่ถ้าไม่กัดเท่านั้นแหละรู้เรื่องบอกเลย อือหือ บ๊วยแปลกๆใส่ปากเลย จะหาผมโอ้นะมันเป็นจริงๆต้องลองกินดู
เขาเปรี้ยวปากมากเลย
ต่อไปเป็นขนมอันนี้ดีกว่า ไอตัวบิ๊กบิ๊กบุ๊กบิ๊กอะไรอะ
มันเป็นหมากฝรั่งเมื่อก่อนตอนเด็กก็จะเอามาเป่าเป็นให้เป็นโป่งๆอ่ะ
บิ๊กบูมบิ๊กบูมใช่เป็นขนมปังลูกโป่งเมื่อก่อนฝรั่งมันจะชอบเป่าลูกโป่งนะแบบที่เราดูหนังแบบ พวกหนังฝรั่งอะ อยากจะทำบ้างนะทำไม่ได้สักที
อือ
นี่นะฮะเป็นลูกหมากฝรั่ง ที่เป่าโป่งนะ นี่ มันจะเหมือน ลูกมะเขือเทศ สำหรับตัวบิ๊ก บิ๊กบูมบิ๊กบูมนะครับ ผมลองผมลองกินนะ อืม รสชาติเหมือนเดิมนะ
มันเป่าได้ไหม
ถ้าเป่ามันเป่าได้ไป แต่มันต้องกินประมาณหลายๆเม็ดอะ
ใช่
ไม่ได้หรอ ไม่มีความเป็นเซียนแล้วเมื่อก่อน ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะครับขนมตัวนี้แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยสักสัก ประมาณสองถึงสามนาทีมั้ง กว่าลูกกว่าหมากฝรั่งมันจะพร้อมเป่าอ่ะ อาจจะใช้ประมาณเม็ดสองเม็ดขึ้นไปอ่ะประมาณสองเม็ดขึ้นไปเนาะหรือสามเม็ดอ่ะกว่าจะเป่าได้อ่ะ ถ้าเม็ดเดียวก็เป่าได้ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่ มาครับขนมชิ้นต่อไปครับ อันนี้เป็นขนมขอแต่งงานนะฮะขนมชิ้นนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเคยกินนะ สำหรับขนมลิง ลิงป๊อปนะครับลิงป๊อปบอกเลยว่าหลายๆคนก็ต้องเคยกิน เป็นขนมแหวนนะ แหวนเพชรขอแต่งงาน นี่แกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ เวลากินก็อย่างเงี้ย เมื่อก่อนผมนิ้วเล็กไงแต่นี้นิ้วใหญ่ละ ในนิ้วก็ยังเลยอย่างเงี้ยเออ
น่าทุเรศมาก
ไม่ได้ทำไง ยังอร่อยอยู่ ยังอร่อยอยู่จริง
แล้วกินได้นานมาก
อืม เป็นชั่วโมงผมบอกเลย เดี๋ยวก่อน ไปตัวต่อไปดีกว่า มีความหวาน หวานนำเลยจริงๆขนมตัวนี้แต่ก็กินเพลินดีครับเมื่อก่อน ต่อไปนะครับก็จะมาอยู่ที่ เป็น signature ของขนมแล้ว ที่ว่ากินแล้วมันจะได้ความตื่นเต้นนะนอกจากตัวอื่น ผมจะมาตัวโค้กก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะพวกผมว่าทุกคนหลายๆคนก็ต้องเคยกินแต่มันมีสไปซ์ด้วยเนี่ยผมก็ไม่ผมไม่เคยกินสไปซ์นะเคยกินแต่โค้กเดี๋ยวขอลองกินโค้กก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ นี่ครับ รสชาติอย่างเงี้ย เป็นรูปหัวใจ เออเป็นอย่างเงี้ย
รูปร่างเป็นแบบนี้ไม่ใช่รสชาติเป็นแบบนี้
เออ โอเคพูดผิด หกหก นี่ครับ เป็นประมาณนี้นะ รูปร่างหัวใจ อือหือกินก่อน
อะไรนะ
อนุบาลถามหาจริงๆ อือหือ อร่อย แต่หวานโคตรๆลองกินตัวสไปซ์ก่อนสไปซ์นี่ผมไม่เคยกินมาก่อนนะ เมื่อก่อนรู้สึกจะมันจะมีแต่โค้กใช่ไหมเป็นเป็นหลักๆเดี๋ยวนี้พัฒนานะเขาก็มีสไปซ์เต็มมาด้วย อือหือดูนะดูครับ อือหือ
คือไปรสชาติเป็นไง
ก็เหมือนสไปซ์อะแต่มันก็ไม่เหมือนเป็นร้อยคล้ายๆ เป็นเลียนแบบกลิ่นดีกว่าเลียนแบบเออรสรสดีกว่า มาครับ มาตำนานอีกชิ้นหนึ่ง เป็นอมยิ้มใช่ไหม อมยิ้ม อมยิ้มกับผงผงซ่าปะป๊อปซ่า
อืม
แต่ถามว่ามันซ่าจริงอันเนี้ย
แต่มันอร่อยมาก
ผมว่าหลายๆคนต้องเคยกิน ไอตัวอมยิ้มมันไม่เท่าไหร่แต่ไอตัวผงอะดิ signature ครับบอกเลยเทพจริง เดี๋ยวลองกินหน่อย นี่ครับ อมยิ้มกับผงซ่า ข้างในเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีอมยิ้มแล้วก็มันจะมีผง เนี่ยผงนะ ให้เรากิน มันจะซ่ามาก
อืม
โอ้ย อือหือ อือหือ แม่งเก่าจนแบบแม่งเกาะจน พวกอมยิ้มแล้วอ่ะ อืม
ตกผงมันละลายมาใช่ไหม
อืมแต่อร่อยอยู่ เมื่อก่อนนะเราจะเอาผงเนี่ยมา มาแล้วก็เอาหลอดดูดอ่ะ เป็นเหมือนแบบ สารเสพติดอ่ะเลียนแบบเลียนแบบไงเลียนแบบไปทุกอย่างตั้งแต่ไอ้ขนมแมวละ เป็นบุหรี่อันนี้ก็มาเลียนแบบสารเสพติด อือ คิดถึงมันวัน จบ แล้วอุ้มอ่ะอือหือ ผมโคตรชอบกินเลยเมื่อก่อน ห้าบาทปะเมื่อก่อน
อืม
ห้าสิบบาท
น่าจะห้าบาทนะถ้าจำไม่ผิด
ได้แล้วเนาะจำไม่ได้แต่อร่อย แล้วก็มาอยู่ที่ ลองตำนานนะครับผม เปาะแปะ ใครเคยเล่นเปาะแปะเมื่อก่อนอ่ะไอ้ที่มันเป็นต้นไม้อ่ะ
อืม
เราจะเอาใส่น้ำไปปะมันจะมันก็จะเปาะแปะเปาะแปะแปะแปะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับ ที่เรากรอกใส่ปากปุ๊บมันจะ มันจะ เด้งในปากอะเปาะแปะในปากอะ มาหยอดใส่ปากก่อนนะ การกินเราต้องกินแบบเทพ อืม เอออ่า อืมอืมหัว อืม แล้วมาตัวสุดท้ายครับผม สิ่งที่เราทำให้เราตื่นเต้นทุกครั้งที่กินกับกินมันนะฮะ นั่นคือตัว ริปเปอร์เลมอนนะฮะ เป็นลูกอมจี๊ดจ๊าดนะครับ ไอตัวจี๊ดจ๊าดนะครับผมไม่รู้ว่าเขาทำให้ใครกินนะแต่ที่รู้คือแม่งโคตรเปรี้ยวอ่ะบอกผมบอกเลย แล้วเขาจะมีของเล่นมาให้เราเสมอนะครับ นี่ครับฝอฝาเอ้ย ฝอฝาปะเออฝอฝา มากินกันครับ แม่ให้มาสองเม็ดด้วย ผมบอกเลยถ้าผมกินไปนะผมจะต้องจี๊ดขึ้นสมอง อืมเฮ้ย เดี๋ยวอีกหน่อย อืม เปรี้ยวไม่มีบรรยาย ผมว่าเปรี้ยวประมาณสักสิบสิบถึงสิบห้าวิอ่ะ มันจะเป็นรสชาติที่แบบเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวขึ้นหมองอ่ะ แล้วมันแต่ก็จะหวานหวานอร่อยอ่ะ เป็นขนมที่คุ้มค่ากับการกินนะผมบอกเลยสมัยก่อนอ่ะ ถ้ากินยุคประมาณแปดศูนย์เก้าศูนย์อ่ะถ้ากินอันเนี้ย ต้องต้องลองอ่ะจริงๆ อืม ก็หมดแล้วครับสำหรับขนม แต่ผมมีไฮไลท์ ไฮไลท์ที่เด็ดกว่านั้นเว้ยไฮไลท์ของของเราคือตัวนี้ครับ เป่าโป่งเป่าโป่ง เด็กเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ใครไม่เคยได้บ้างนะผมบอกผมผมถามหน่อย ผมว่าไม่มีอ่ะ ต้องได้เคยสักคนต้องได้เคยอ่ะ
ฮะเขาเรียกว่าเป่าโป่งวิทยาศาสตร์
เป่าโป่งเป่าโป่งเขาเป่าไงวะเขาลืมละ
ม้วนใส่ไอ้ก้าน
ต้องม้วนใช่ปะ มันไม่ใช่ขนมนะมันกินไม่ได้นะเนี้ยแต่คือ แต่คือมันก็เป็นของเล่นที่ <laughs> เด็กสมัย แปดศูนย์เก้าศูนย์มีเล่นกันอ่ะ ต้องม้วนใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้ไหม กลิ่นแม่งกาวมาเลย สมัยก่อนเราต้องต้องเราต้องเล่นอ่ะเราต้องได้เล่นอ่ะเนี่ย เอ๊บ นะครับ จากนั้นก็เป่า เป่ากันเนาะ เบาออกเลย
เธอต้องเธอต้องบีบก่อน บีบให้มันตรงเข้าเข้ารูเออ มันต้องค่อยๆเป่า
สมัยก่อนเราต้องมีต้องอะไรเล่นอย่างเงี้ยตลอดอ่ะ เอาใหม่นะ เมื่อก่อนมันจะเป่าแบบใหญ่มากนะ
ไม่ได้ละ เธอต้องบีบ บีบ มันมีรูรั่วไง
เอาใหม่เอาใหม่ ต้องให้ได้วันนี้ ไหนใครใครเคยเล่นไม่เคยเล่นก็เม้นเม้นมาด้วยนะครับผมในตัว ลูกโป่งวิทยาศาสตร์อันเนี้ย มันต้องมันต้องม้วนอย่างนี้ใช่ปะ
อืม เธอไม่ต้องบีบแล้ว
เฮ้ยเหรอเขาเขาม้วนทำไม ต้องจัดทรงก่อนนะ
แต่เมื่อก่อนเขาจะใช้อมแต่ทุกคนห้ามทำตามเด็ดขาดนะคือเมื่อก่อนอ่ะจะใช้ใช้อมแล้วก็ แบบให้ไอเนี่ย
อืม อืม
คือย้ำอีกครั้งนะคะเด็กๆห้ามไปทำตามเด็ดขาดนะคะ
เฮ้ย ไม่เท่แบบเมื่อก่อนแล้วอะ
เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบอันเล็กๆ มันจะอันเล็กๆกว่านี้อ่ะ ไม่ได้แล้ว แล้วมันรั่ว มีรั่วตรงไหนทักที่นี่แหละ
มันได้แค่นี้
<laughs> เหนียวมาก แล้วมีมันมีที่รั่ว เธอต้องคอยบีบไปตรงรั่ว นี่นี่อย่าได้นะ มันรั่วตรงไหนนะ
เหนื่อย ผมบอกเลย เริ่มปิดคลิปด้วยเนี้ยของเล่นตัวนี้ ลูกโป่งยอดฟาด